ในส่วนของนะคะบทบัญญัติ 18 มาตรา ในส่วนของมาตราที่4เนี่ยของที่นำเข้าหรือของที่ส่งออกนอกราชอาณาจักรนะคะเราจะต้องเก็บภาษีอากรตามเล่มพิกัดอัตราศุลกากรฉบับนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่นะคะสำคัญที่ทำให้เราจะต้องมาเรียนรู้ในตัวเล่มพิกัดกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะนำของเข้ามาเนี่ยเราจะเสียภาษีเท่าไหร่หากเราจะส่งของออกไปของนั้นต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะมาตราต่อมาค่ะมาตราที่5ก็คือของนะคะที่มีการกำหนดอัตราภาษีทั้ง2รูปแบบก็คือแบบผสมก็คือทั้งตามราคาและตามสภาพเนี่ยในการเสียภาษีอากรนะคะศุลกากรได้ บอกว่านะคะตามบทบัญญัติก็จะบอกว่านะคะการเสียภาษีอากรเนี่ยตัวไหนอัตราตัวไหนที่เก็บอากรได้สูงกว่านะคะศุลกากรก็จะใช้อัตรานั้นในการคำนวณค่าภาษีอากรทีนี้ในกรณีที่เราทำใบขนขาออกนะคะหรือใบขนขาเข้าก็ตามนะคะผู้ประกอบการหรือผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการสำแดงอัตราทั้ง2อย่างเพื่อทำการเปรียบเทียบให้เห็นว่าอัตราภาษีตัวไหนเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่านะคะซึ่งตัวเนี้ยจะต้องสำแดงอยู่ในใบขน ต่อมาค่ะมาตราที่7ค่ะการสำแดงใบขนสินค้าไม่ว่าจะเป็นขาออกหรือขาเข้าเนี่ยเราจะต้องสำแดงก็คือการแสดงข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะคำว่าถูกต้องสมบูรณ์คืออะไรก็คือการที่จะต้องระบุว่าสินค้าที่เราทำการส่งออกนั้นคืออะไรจำนวนเท่าไหร่ราคาสินค้านะคะหรือ shipping mark ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะที่เราใช้สื่อว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะว่าเป็นสินค้าของผู้ประกอบการหรือของผู้ส่งออกนะคะและนอกจากนั้นค่ะนะคะการชำระอากรก็จะต้องดูตามเล่มพิกัดอัตราศุลกากรว่าต้องเสียภาษีนะคะร้อยละเท่าไหร่ ต่อมาค่ะมาตรา 12 ค่ะในกรณีที่บอกไว้ก็คือว่าการประกาศลดเพิ่มอากรเนี่ยเราจะต้องติดตามดูประกาศของกรมนะคะซึ่งจะมีการประกาศลดอากรนะคะยกเว้นอากรหรือเก็บอากรเพิ่มบางอย่างในกรณีที่สินค้านั้นเนี่ยมีผลกระทบต่อความมั่นคงของเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการประกาศเพิ่มลดตรงนี้ก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการดำเนินธุรกิจเนี่ยผู้ประกอบการจะต้องตรวจเช็คนะคะผ่านเว็บไซต์ของกรมศุลกากรเพื่อที่จะได้รู้ว่านะคะสินค้าดังกล่าวที่เราจะนำเข้ามาหรือส่งออกเนี่ยมีการประกาศเพิ่มลดอากรแล้วหรือยังณขณะที่เรากำลังจะส่งออกและนำเข้านะคะมาตราต่อมาค่ะมาตรา 14 ก็คือนะคะเป็นไปตามข้อตกลงเขตการค้าเสรีค่ะซึ่งกรณีนี้ก็หมายความว่าสินค้าที่เราจะส่งออกและนำเข้าระหว่างประเทศนะคะที่เป็นสมาชิกด้วยกันเนี่ยจะได้รับการยกเว้นอากรและลดอากรระหว่างกันนะคะซึ่งนะคะในตัวเล่มพิกัดอัตราศุลกากรฉบับนี้ก็จะบอกไว้นะคะ